skill หนึ่ง เคลื่อนย้ายไปยังทัพหลังของศัตรูยกเลิกภาวะอมตะสร้างความเสียหาย สามพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ รวบศัตรูและรวบศัตรูอันนี้ skill น่าจะใหม่นะฮะไอ้รวบศัตรูเนี่ย skill สองเพิ่มพลังชีวิต สามพันแปด เอ้ยไม่ได้ สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฟื้นฟู สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เกียร์ผมใส่เป็นประมาณนี้นะ เน้นพลังชีวิตนะ ชิ้นสุดท้ายผมไม่มีของดีจริงๆ ผมเลยใส่เป็นเอ่อกุญแจนางฟ้านะฮะ ผมมีแค่นี้ เกียร์เปิดไม่ออกเลยก็เสียใจ นี่นะ ยังไม่แม็กนะ เหตุผลที่มันยังไม่แม็กก็เพราะว่าผม เพิ่งไอไอดีนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งปั้นมาเดือนก่อนนะก่อนที่จะมีคอลลาโบ ไม่นาน เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เอาจบแล้วยังไม่ได้พากเลย เอาใหม่นะฮะ ไม่ต้องตัดก็ได้แล้วมั้งขี้เกียจ บัฟหน้าป้อมนะฮะ ถือว่าข้ามไกลอยู่นะ ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเกมนี้ขนาดนั้นนะแต่ผม เป็นผู้เล่นเก่าที่เพิ่งกลับมาเล่นนะ แล้วก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผม หายไปนานเพราะติดเกมนี้นะ ไปเล่นกับ ไอ ดี สองหน่อยดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะ ไอ ดี สองผม ตัวก็จะประมาณนี้ ไม่เดี๋ยวนี้ทีมป้องกัน มาดูกันนะว่าไมกี้จะเอาลงหรือเปล่าตัวเดียวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกดปิดปิด กดปิด ไม่โดดหน่อยเหรอพี่ เฮ้ยโดดหน่อยพี่ ไมกี้เฮ้ย โชคดีนะบอทมันพัดก่อนน่ะ เดี๋ยวส่งส่งเจสสิก้าไปช่วยหน่อยด้วย โอ้โหมันก็เกินไปพี่ นี่ฮะโดดแล้วใช่ไหม ทำไมรู้สึกว่าบอทมันไม่ได้ มันโดนก๊อปไปวันนี้ เออ นี่มันมา มารีวิวเลยดู โอ้ยเชี่ยแมน ไม่ต้อง ก็ประมาณนี้นะ ใช้จริงก็จะประมาณนี้ ผมรีวิวไม่ค่อยเก่งนะต้องขออภัยด้วย มาลุยกับ ไอ ดี สามผม อันนี้ ไอ ดี สองนะ อันนี้ ไอ ดี ถ้ารีวิวไม่ค่อยเก่งหน่อยก็ขออภัยด้วย เพราะผมเพิ่ง กลับมาเล่นแล้ว หัดรีวิว อยู่ฮะ ไปคิดว่าสงสารมือใหม่เถอะ บัฟหน้าปอมนะ เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไมกี้ นายเป็นธาตุน้ำนะเพื่อน โอเคข้ามมาแล้วนะหนึ่งตัวเนี่ย นายเป็นธาตุน้ำนายจะโดนมิกุ มิกุอันนี้ไม่ได้นะ มิคุมิคุหรือเปล่าชื่ออะไรนะ ข้ามข้ามไปยังวะเนี่ย เช็ดที่ทำไมบอทมันโหดจัง เอ๊ะ งั้นถ้าเอาไปตบคนอื่นมันจะเป็นยังไงนะ มันจะโดนเขาตบก็ไม่รู้นะ อันนี้ไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะ เป็น ไอ ดี ที่ แอดมาเหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าใครเขาตบเลยแล้วกัน เดี๋ยวเขาส่งไปสักตัวหนึ่งไปช่วย ยูข้ามไปไกลแล้วนะนั่นนะ ทำไมทีม เอ๊ะเขากระโดดเหมือนกันนะ เอาไมกี้ผมตายแล้ว นี่เป็นมือผมตาลายอยู่ เดี๋ยวขอเซตทีมหน่อยแล้วกัน ก็จัดเต็มไปเลยดิ ไมกี้มันไม่ข้ามให้ผม นี่ผมมารีวิวจริงเปล่าเนี่ย อืม ไม่อยากเสียเพชรอ่ะ อืม เอาไงดี ลองคัดทีมตีหน่อยแล้วกัน อืม ไอเราก็ห้าวซะด้วยสิ เพชรก้อนสุดท้ายของผม เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่า มีของเหลือไหม ไม่มีหน่อยแล้ววะ ไม่มีคนนกวิเศษเลยเหรอ ชิบหายละ ต้องซื้อจริงๆด้วย ซื้อก็ซื้อเพื่อการทำคลิป มา อยู่ไหนเนี่ย ผมโคตรลงทุนเลยนะ เพราะฉะนั้นกดไลค์ให้ผมด้วย กดติดตามด้วยฝากจริงๆผมโคตรลงทุนเลยนะเนี่ย จริงๆแล้วผมจะเอาไปเก็บซื้อขนนกขนนกเหลืองนะ เนี่ยเอาไปเล่น เดี๋ยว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 เตะ เจเลนเจ๊เจ๊เจ๊อย่าเพิ่ง เจ๊อย่าเพิ่ง อัดป้อมหน้ามัน ไมกี้โดดไปเลยเพื่อน ไมกี้ นี่โหจริงหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่กูมารีวิวหรือมายำมันวะเนี่ย อืม เอ๊ะแต่ว่าเกียร์ผมกากนะ มันก็มันก็กากอยู่นะ มันเป็นธาตุน้ำนะเพื่อน ช่วยเกรงใจธาตุหน่อยก็ได้ ดาวินชีเหรอ อืม ไม่ดีกว่าฮะ ไม่เอา อืม อีกแล้ว คาถานี่อีกแล้วไม่ได้โจมตีโดนแน่นอนโคตรเกลียด อืม ต้องลองดู จะได้โชว์โหดไมกี้ด้วย ผมยำมันได้เยอะเลย ไมกี้โดดไปเลยเพื่อนโอ้ยไงโดดแล้ว โดดไปแล้วนะแต่ ตอนนี้ตาผม กดอยู่นะ เกมก็ต้องเล่นป้อมก็ ตายสักทีแตกสักทีโอ้ย ไอ เชดเป้ ซ่อมป้อมก่อน แตกสักทีดิ เว้ยเนาะ ไม่นะ ไอ้เจ๊งผม โอเค ทำไมก่อนหน้านี้ผมชนะวะ เนี่ยก่อนหน้านี้ผมตี ก็ชนะนะ หรือเปล่า มันก็เดี๋ยวเลยคนนึงนะ อืม เอ๊ะทีมนี้คุ้นๆเนี่ย ไม่หรอกมั้ง เออเดี๋ยวมัน ต้องกดเข้าไปที่ พอดีเลยมีฟรีเลน ธาตุไฟล้วนๆนะถ้าไมกี้นายแพ้เสียเสียชาติเกิดมากเลย เกียร์เราจะกากก็เหอะ ผมไม่อ่อนนะ ผมสู้แล้วตอนนี้ แพ้มาหลายตาขอชนะบ้าง ตัวแบก มารีวิวไมกี้หรือดาวิชีนะเนี่ย มีโดดอยู่นะโดดอยู่โดดอยู่ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยโหดอยู่ เฮ้ยแต่ตัวภาชนะนี่กูว่าดาวิชีเนี่ย ก็นี่นะฮะความโหดของดาวิชี มารีวิวดาวิชีไม่ใช่ไมกี้ เล่นนะมารีวิวไมกี้นะฮะ ตาราง daily ผมเพิ่งเล่นได้ไม่นาน ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ดูจนจบเลยนะครับ คลิปหน้าจะมารีวิวอีกนะฮะ อาจจะยำเหมือนคลิปนี้ก็ได้ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ